ชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ขอให้พวกเราสมปรารถนาทุกประการนะครับอย่างน้อยๆอย่าลืมท้าวไซย คำเลาะผู้น่ารักมักเลาะ
มีโฆษณาติดมาด้วย
เตะเข้าโกเจ้าของครับ โอเคครับอ่า อ้าวขยับเข้าไปครับโอ้ยดีดีดีเป็นสิริมงคลเอาไปผูกให้ลูกให้หลานอยู่เชียงใหม่เจ้า อ่า หลวงพ่อ ให้ได้พุทธมนต์ซึ่งอธิษฐานจิตทุกวันอยู่ที่องค์พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อองค์แสนนี้อยู่แล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ได้รับครับ เออครับจะหายเจ็บเข่าบัดนี้ เออ เออได้สามห้อยแปลว่าห้ากติแปลว่าเก้า